สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot 369 นะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวกพลังงานดีๆให้กับทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนะคะ ในปี 2568 นี้ โลกเรามีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆมิติ โดยเฉพาะ ด้านของพลังงานนะคะ จะมีผู้คน เข้าสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ มีการตื่นรู้กันอย่างกว้างขวาง แล้วก็มีการเลื่อนระดับพลังงานกันอย่างมากมายนะคะ และคลิปวันนี้จะเป็นหัวข้อเส้นทางสายจิตวิญญาณสำหรับ ราศีเมถุนค่ะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้การเปิดไพ่เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน ฉับไวค่ะ เป็นช่วงที่มีพลังงาน อย่างเต็มเปี่ยมนะคะ มีการมองการไกลนะคะ แล้วก็ประเมินสถานการณ์ได้อย่างเฉียบคม และลงมืออย่างฉับไวด้วย เป็นช่วงที่มี พลังงานที่เต็มเปี่ยมนะคะ powerful มากเลย พลังงานดีมากค่ะ พุ่งทะยาน โอ้ สอดคล้องกันเลยนะคะ พลังงานเต็มเปี่ยม แล้วก็ มีการลงมือกระทำอย่าง รวดเร็ว แล้วถ้าช่วงนี้เพื่อนๆมี ไอเดียนะคะ หรือตั้งใจจะลงมือทำสิ่งใดก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเลยนะคะ ที่สำคัญสถานการณ์เป็นใจด้วยนะคะ ทุกอย่างเพียบพร้อม พรั่งพร้อมสำหรับการลงมือครั้งนี้นะคะ ขัดสนค่ะ อยู่ในช่วงที่ เจออุปสรรคนะคะ หรือเกิดแรงเสียดทาน หรือกำลังเจอบททดสอบอยู่นะคะ ปลายทาง ถึงเพื่อนๆจะเจออุปสรรคปัญหาใดนะคะ แต่ด้วยพลังงานของเพื่อนๆที่เต็มเปี่ยมเต็มล้น แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ พร้อมที่จะพุ่งทะยาน เพื่อนๆตัดสินใจที่จะเดินทางต่อนะคะ เพื่อจะให้ บรรลุถึงเป้าหมายหรือว่าเส้นทางที่ได้ตั้งใจไว้นะคะ แม้จะเจออุปสรรคหรือปัญหาใดๆเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ล้มเลิก ก็ยังมุ่งมั่นที่จะเดินทางต่อนะคะ ใจบุญค่ะ เนื้อแท้เพื่อนๆเป็นคน มีความเมตตากรุณานะคะ แล้วก็ ลักษณะก็คือจริงใจนะคะ เวลาเพื่อนๆช่วยเหลือใครหรือว่าให้สิ่งใด กับใครก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ได้ มีการ คิดถึงผลประโยชน์นะคะ ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง เพื่อนๆจะไม่ได้จำว่าเคยช่วยใครหรือว่าให้ใคร แต่เพื่อนๆจดจำผู้ที่มีพระคุณนะคะ เรียกว่าเป็นผู้ให้ที่ มี ความจริงใจ ออกมาจากจิตเบื้องลึกของเพื่อนๆเลย คนรอบข้าง ที่รู้จักเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีความชื่นชมนะคะ แล้วก็ มองเพื่อนๆเป็น แบบอย่างเป็นไอดอลเลย นะคะ พลังงานของผู้ให้ที่เปี่ยมเต็มเปี่ยมเต็มล้นเลยนะคะ เดี๋ยวขอใช้ไพ่ทาโร่เสริมเช็คพลังงาน ราศีเมถุนเพิ่มนะคะ The Lover ค่ะ มีเกณฑ์เรื่องความรักด้วยนะคะ Justice เป็นพลังงานของผู้ที่มีการรักษาสมดุลแล้วนะคะ ในเรื่องพลังงาน เพื่อนๆมีการปรับนะคะ แล้วก็รักษาสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการไม่ตัดสินผู้อื่น พลังงานลักษณะที่สมดุลเช่นนี้เนี่ย จะเป็นพลังงานที่มีความแข็งแกร่งทำให้เพื่อนๆอยู่ในสนามพลังงานด้านบวกนะคะ และสำหรับท่านใดที่ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการต้องเซ็นเอกสารสัญญา ขอให้ดูให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะเซ็นเอกสารนะคะ เพราะว่า Justice จะเกี่ยวกับเรื่องของด้านเอกสาร ด้านกฎหมายต่างๆด้วยนะคะ Wheel of Fortune โชคชะตาของเพื่อนๆกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงินความรักความสัมพันธ์ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ King of Wands เป็นพลังงานของผู้ที่ มีประสบการณ์นะคะ มีองค์ความรู้ เก่งทั้ง เรื่องงานแล้วก็เรื่องคนนะคะ เป็นผู้ที่มีการวางแผนนะคะ ประเมินสถานการณ์ได้อย่างชัดเจน แล้วก็แก้ปัญหาเก่งมากๆเลย รู้จักพลิกแพลง มีเทคนิคนะคะ ในการจัดการทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องคน เรียกว่าในเรื่องงานเนี่ยเพื่อนๆ โดดเด่นนะคะ แล้วสำหรับด้านสายจิตวิญญาณ ตอนนี้เพื่อนๆมีพลังงานที่ เต็มแล้วนะคะ ประจำ ตำแหน่งของตัวเองนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วนะคะ ได้ อยู่ในพลังงานของคิงเลยนะคะ ก็คือเป็นราชา เป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีพลังงานที่ เต็มเปี่ยม มีความพร้อมที่จะออกมา ทำภารกิจนะคะ ออกมาให้คำแนะนำหรือว่า ให้คำชี้แนะกับผู้อื่นได้นะคะ เพราะว่าบริบูรณ์ทั้ง องค์ความรู้ความสามารถ เรียกว่าตอนนี้ครบพร้อมบริบูรณ์นะคะ ออกมาทำภารกิจถึงเวลาที่เพื่อนๆสามารถที่จะออกมาทำภารกิจได้แล้วนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่มีความ รักในตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเอง หลังจากที่ผ่านประสบการณ์ต่างๆมามากมายเนี่ยค่ะ เรียนรู้ที่จะ เติมตัวเองให้เต็มก่อนนะคะ เมื่อตัวเองเต็ม บริบูรณ์แล้วเนี่ย เวลาจะช่วยเหลือใครก็สามารถที่จะช่วยได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่ลักษณะที่เหมือนเตี้ยอุ้มค่อม แต่ตอนเนี้ยเพื่อนๆรู้จักปกป้องพลังงานของตัวเองเป็นอย่างดี ไม่ส่งใจออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น แล้วก็ไม่ตัดสินผู้ใด เพราะว่าเรียนรู้แล้วว่า จะทำให้ใจของเราเนี่ยเกิดความฟุ้ง เพราะฉะนั้นก็จะพบความสุขสงบภายใน แล้วก็เห็นความสุขรอบๆตัว เนี่ยจากในรูปนะคะ ตอนนี้มีความเบิกบานนะคะ มีความสดชื่น แล้วก็แวดล้อมไปด้วย สิ่งสวยงาม จะมีผีเสื้อนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการ transformation ได้ด้วยนะคะ มีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเลื่อนระดับ นะคะ พลังงานด้วย เนื่องจาก พลังงานของความรัก หรือการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยจะเป็นพลังงานที่มีความ powerful มากนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในระดับพลังงานที่ดีเลยนะคะ ค่ะ เรามาเช็คต่อเลยนะคะว่าเส้นทางสายจิตวิญญาณของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรกันบ้าง King of Pentacles ค่ะ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย Eight of Swords 8 ดาบค่ะ ตามด้วย Eight of Wands นะคะ โอ้พลังยอดเยี่ยมเลยค่ะ นอกจากได้ King of Pentacles แล้วนี่ก็เป็น King of Wands ก็เหมือนกับที่เราเช็คพลังงานไปเมื่อกี้เลยนะคะ Ace of Swords ค่ะ เกิดการตื่นรู้แน่ๆนะคะเพื่อนๆ ทั้งตาที่3เปิดแล้วก็ในเรื่องญาณอย่างรู้ Queen of Pentacles ค่ะ โอ้ขึ้นทั้ง Queen ทั้ง King เลยนะคะ พลังงานเพื่อนๆ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แข็งแกร่งดีเยี่ยมเลยค่ะ Two of Cups ค่ะ มีเกณฑ์ได้พบ คนรู้ใจนะคะที่มีศีลเสมอกันนะคะ ว้าว Nine of Pentacles ค่ะ ก็ตรงกับที่เราเปิดเช็คพลังงานเมื่อสักครู่นะคะ King of Cups โอ้พลังงานเพื่อนๆยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ได้ทั้ง King ทั้ง ได้ King หลายเลยค่ะ ได้ทั้ง King of Pentacles King of Wands แล้วก็ King of Cups เกือบครบทุกด้านเลยค่ะ Four of Swords 4 ดาบค่ะ ว้าว The World ค่ะไพ่ใต้สำรับเพื่อนๆ แล้วก็เป็น Wheel of Fortune นะคะ ซึ่งก็ ล้อไปกับที่เราเปิดเช็คพลังงานเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะสำหรับเส้นทางสายจิตวิญญาณของราศีเมถุนนะคะ มาดูกันค่ะ Eight of Swords นะคะ 8 ดาบ อยู่ในสภาวะที่มืดแปดด้านนะคะ หรือเหมือนถูกพันธนาการนะคะ จากในรูปเลย ไม่ได้รับอิสระหรือรู้สึกอึดอัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักเลยนะคะ หรือ เป็นคนในครอบครัว ก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ว่าจะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าลูก รวมถึง บุคคลที่ใกล้ชิดนะคะ ก็ได้เหมือนกัน จากพลังงานนะคะ ดูแล้วว่าเพื่อนๆเนี่ย จะสามารถเคลียร์ปมนี้ได้ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆเจอ อุปสรรคปัญหาความไม่เข้าใจกัน หรือว่าผิดใจกัน หรือขัดแย้งกันใดๆเนี่ยนะคะ จะมีการ ปรับจูนเข้าหากัน หรือมีการเคลียร์ นะคะ แล้วก็ออกมาในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วในที่สุดเนี่ย เมื่อเคลียร์ได้ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ย จะ เป็นพลังงานของ Two of Cups เลยค่ะ ถ้าเป็นคนรักนะคะ ก็จะ จากการที่ปะทะกันไม่เข้าใจหรือว่า ทะเลาะเบาะแว้งต่างๆเนี่ยค่ะ มันเหมือนเป็นแบบทดสอบของ ซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เห็นด้านมืดของแต่ละฝั่ง และในที่สุด ก็สามารถที่จะ ปรับความเข้าใจนะคะ หรือเกิดการเรียนรู้ และมีการปรับ กันทั้งสองฝ่าย ทำให้ยิ่งกลับมา รักกันนะคะ หรือผูกพันกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เลื่อนระดับ นะคะ เพราะว่า เพื่อนๆได้ทั้ง Queen of Pentacles นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ เรียกว่าได้ทั้ง King ทั้ง Queen เหรียญเลย เมื่อเพื่อนๆมีการ เคลียร์ปมนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ได้ ก็จะกลายเป็นจากที่ทะเลาะหรือว่าขัดแย้งกันเนี่ย ก็จะกลายมาเป็นเสริมส่งเสริมกันนะคะ เป็นคู่ทรัพย์นั่นเอง และอาจจะมีภารกิจนะคะ ที่จะได้ทำร่วมกัน นะคะ ตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็น คู่ของเรานะคะ อาจจะเป็น เพื่อนสนิทหรือว่าเป็น บุคคลที่เรามีประเด็นอยู่ นะคะ ในที่สุดก็คือจะเคลียร์ความเข้าใจกันได้ และก้าวเข้าสู่เป็น คู่ทรัพย์ นะคะ ยิ่งทำงานด้วยกัน จะดึงดูดทรัพย์ได้อย่าง เรียกว่าทวีคูณเลยนะคะ โอ้พลังงานดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ และเป็นช่วงที่ มีการ เน้นเรื่องของการ ทำสมาธิ นะคะ อยู่กับความสงบนะคะ มีการเดินทางภายใน เน้นการทำสมาธิหรือการปฏิบัตินะคะ มากขึ้น แล้วตอนนี้ค่ะเพื่อนๆเกิดการ ตาที่3เพื่อนๆมีการเปิดมากขึ้นนะคะ บางท่านบางคนก็จะมีการฝันนะคะที่แม่นยำ หรือบางคนก็เหมือนจะเป็นลักษณะลางสังหรณ์ นะคะ ซึ่งเหมือนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า นะคะ เพราะสิ่งที่ รู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นจริง นะคะ เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองดูนะคะ นอกจากตาที่3เปิดแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะมีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ หลายท่านหลายคนก็จะมีการ เชื่อมโยงกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือพลังงานจักรวาล พลังงานเบื้องบน ได้อย่าง ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากจะตาที่3เปิดนะคะ มีการเชื่อมพลังงานกับเบื้องบนได้อย่างดีแล้วเนี่ย ถึงเวลาที่เพื่อนๆจะได้รับสิ่งที่ รอคอยนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเพื่อนๆเอื้อมไปถึงจุดหมายนะคะ หรือว่าเป้าหมายของตัวเองได้ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์ด้วยนะคะ กำลังจะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่ ด้านการเงินมีการขยับขยายนะคะ มีฐานะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ และพลังงานของเพื่อนๆนี่ powerful สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าได้ทั้ง King of Cups นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสุขนะคะในชีวิตของตัวเอง มีความพร้อมบริบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะ ผ่านประสบการณ์มาอย่างมากมาย เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และเป็นพลังงานของ King of Wands นะคะ ราชาไม้เท้า มีความเก่งทั้งเรื่องงานเรื่องคน ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยนะคะ เพราะนั้นพรั่งพร้อมบริบูรณ์มากเลยสำหรับ ชาวราศีเมถุนนะคะ พลังงาน ดีทุกใบเลยนะคะเพื่อนๆ และไพ่ใต้สำรับนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ Wheel of Fortune ซึ่ง ล้อไปกับที่เราเปิด เช็คพลังงานเมื่อสักครู่นะคะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยนำพาให้เพื่อนๆ ไปสู่โลกใบใหม่นะคะ เพื่อนๆมีการเลื่อนระดับพลังงานอย่างชัดเจน สำหรับหลายท่านหลายคนเข้าสู่ภาวะของการตื่นรู้แล้วด้วย เพื่อนๆอยู่ในพลังงานที่เต็มเปี่ยมนะคะ เพราะนั้นจะเป็นช่วงที่สามารถดึงดูด เรื่องราวดีๆนะคะ ผู้คนดีๆเข้ามาได้ ยินดีกับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนมากเลยนะคะ พลังงาน ดีเยี่ยมเลย เดี๋ยวขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์เพิ่มเติมนะคะ Let's go ตอนนี้พร้อมบริบูรณ์นะคะ พลังงานดีมาก แล้วก็ สามารถที่จะ เดินหน้าได้เลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นช่วงขาขึ้นของเพื่อนๆแล้วนะคะ It's up to you ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวของเพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจเดินหน้าเต็มตัวได้เลยค่ะ ไม่ต้องลังเล Listen to your intuition นะคะ ขอให้ฟังสัญชาตญาณหรือเซนส์ของตัวเองนะคะ ซึ่งมีความแม่นยำ จะนำพาให้เพื่อนๆไปในเส้นทางที่ใช่นะคะ ไม่หลงทาง If you believe ถ้าเพื่อนๆมีความเชื่อความศรัทธานะคะ บนเส้นทางของการคิดดีพูดดีทำดี เพื่อนๆก็จะได้รับสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ว้าว Big Happy Change ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ ซึ่งจะนำความสุข ที่ครบพร้อมบริบูรณ์มาให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวขอ ใช้ไพ่ Oracle นะคะ เสริม ขอใช้ชุด Key of Life นะคะ ภารกิจชีวิตค่ะ เพื่อนๆเข้าสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณนะคะ แล้วมีพลังงานมีการเลื่อนระดับนะคะ หลายท่านหลายคนมีการตื่นรู้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พร้อมที่จะออกมาทำภารกิจนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆลงมาเกิดเนี่ยจะ มีการ ทำโซแพนนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆมีความพร้อม ที่จะทำภารกิจแล้วนะคะ หลุดพ้นค่ะ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดที่เผชิญอยู่เพื่อนๆจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ว้าว ขึ้นมายืนยันค่ะ เพื่อนๆมีเซนส์สัมผัสนะคะ เพราะนั้นก็สำหรับท่านใดที่มีการทำสมาธินะคะ หรือสามารถรวมจิตให้สงบ จะได้ยินเสียงภายในของตัวเองนะคะ หรือเกิดภาวะปิ๊งแวบนะคะ สิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะ ก็คือเพื่อนๆนำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ เพราะชัดเจนเลยค่ะว่าเพื่อนๆเป็นผู้ที่มีเซนส์สัมผัสที่แรงกล้านะคะ จิตวิญญาณค่ะ เข้าเส้นทางสายจิตวิญญาณอย่างชัดเจนนะคะ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ไอเดียบรรเจิดนะคะ หรือว่ามีความคิดปิ๊งแว็บต่างๆที่ จะนำพาให้ เพื่อนๆไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอเดียต่างๆที่ผุดขึ้นมาเนี่ยนำมา ปฏิบัตินะคะ ลงมือ action ได้เลยนะคะ จะเกิดสิ่งดี ในชีวิตของเพื่อนๆค่ะ ความอบอุ่นใจนะคะ เป็นช่วงที่เพื่อนๆจะพบความสุข นะคะ อย่างที่ไพ่ นางฟ้านะคะ Big Happy Change เลยนะคะ เป็นความสุขที่บริบูรณ์ครบพร้อมทุกๆด้าน ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่านมีความสุขทั้งครอบครัว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ